ก็ releasing party นะครับก็ จริงๆก็เตรียมแบบว่าหลายๆ detail ในวันนี้ครับผมก็คืออยากจัดให้สภาพแวดล้อมทุกอย่างเนี่ยมันอำนวยความสะดวกทุกคนมากที่สุด แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยสามารถ enjoy กันได้มากที่สุดนะครับผมก็ ไหนๆเขาก็แบบว่ามาร่วมแบบว่าเป็นส่วนหนึ่งของในวันดีๆ แบบนี้ของผมแล้วเนาะก็แบบอยากที่จะตอบแทนเขา
ถามถึงที่มาและแนวคิดของอัลบั้มนี้หน่อยแบม
อืม <laughs> รอบที่แล้วพี่ถามผมตอบไม่ได้ <laughs> ก็ HOMETOWN จริงๆมันก็เป็นสิ่งที่ผมอยากทำมานานแล้วครับผมจริงๆอัลบั้มนี้ก็เตรียมมาประมาณปีครึ่งครับผมซึ่งเป็นอัลบั้มที่เตรียมนานที่สุดที่เคยเตรียมมาเลยครับผมแล้วก็ มันก็มีหลายๆ detail ที่ผมอยากที่จะแบบว่าที่ผมใส่ใจแล้วก็อยากให้มันออกมาดีอะครับผมแล้วก็ ก็ถือว่าเป็นอัลบั้มเพื่อบ้านเกิดของเราทุกๆคนตรงนี้แล้วกันครับ
ใส่ความเป็นไทยไปมากน้อยขนาดไหนแบมแบมสำหรับอัลบั้ม
อืม <laughs> ก็ คือผมรู้สึกว่าผมอยากใส่ความเป็นตัวเอง ซึ่งยังไงผมก็เป็นคนไทยอยู่แล้วใช่ไหมครับผมซึ่ง ผมอยากใส่ความที่ มันเป็นความเป็นไทยที่ คนไทยเขาเห็นจริง ๆ ไม่ใช่ความเป็นไทยที่นักท่องเที่ยวเขาเห็นนะครับผมคือผมก็ได้แบบไม่ได้เลือกที่จะไป แบบว่าทำอะไรในที่ที่แบบ มันดังในแบบว่าหมู่คนต่างชาติอยู่แล้ว ผมก็จะเลือกไปที่ที่แบบว่า ผมรู้สึกว่าเนี่ยแหละ ไม่ว่าคนไทยคนไหนดูก็จะแบบอ๋ออันนี้แบบประเทศไทยอะไรแบบนี้ครับ
แขกบางคนเมื่อกี้เขาบอกว่ายกกระแสยกระดับ T-Pop บ้านเราขึ้นไปอีก
โอ้ยผมเป็นเกียรติขอบคุณมากผมไม่ครับจริงๆผมก็มันก็ผมจริงๆผมก็อยากหาอะไรใหม่ๆทำด้วยแหละครับผมจริงๆก็ เดี๋ยวนี้จริงๆ T-pop แล้วก็ไม่ว่าจะแบบว่าเป็นแบบว่าหนังไทยหรือว่าดราม่าไทยยังไงมันก็แบบว่ามันตีตลาดโลกอยู่แล้วเนาะซึ่ง ผมก็แค่ ไม่รู้ว่ามันจะใช้คำว่ายกระดับได้ไหมครับผมก็แค่ทำในหน้าที่ของผมเท่านั้นครับ
มันมีความยากระดับไหนสำหรับแบมแบมมันต้อง challenge ตัวเองขนาดไหน
อ
สำหรับการทำอัลบั้มืไทยแรกอัลบั้มแรกในชีวิต
ม ครับผม มัน challenge ที่ จริงๆผมก็ไม่รู้ว่า แบบว่าคนไทยเนี่ยเขาฟังเพลงแบบไหนใช่ไหมครับผมแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาชอบดูอะไรยังไงการโปรโมทที่ประเทศไทยมันเป็นยังไงแล้วก็ แบบการที่ผมต้องร้องภาษาไทยเนี่ยคือ แบบโอเคถึงผมจะพูดไทยได้แต่ว่าการร้องไทยหรือเขียนเนื้อไทยอะมันยากนิดนึงครับผมเพราะว่าแบบมันต้องร้องยังไงให้ดูมีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็โชคดีก็มีหลายๆคนเข้ามาช่วยนะครับผมก็แบบเพื่อนผมไทแทนเงี้ยเข้ามาช่วยครับผมแล้วก็ พอผมไม่ค่อยรู้ว่าที่ไทยเขาทำยังไงเนี่ยผมก็เลย ลองจัดในวิธีที่เราคุ้นเคยก็เลยเอา system ของ K-pop เนี่ยครับลองมาทำที่ประเทศไทยดูอยากรู้ว่าเขาจะรู้สึกแปลกใหม่หรือว่า enjoy กับ หลายๆสิ่งหลายๆความสนุกที่เราเอามาให้เขาหรือเปล่านะ
การเลือกศิลปิน
สำหรับแบมคำว่า T-pop ล่ะมันมีความหมายยังไง
T-pop เหรอครับ T-pop ก็แปลว่า Thailand Pop ครับ
อืมแต่คือแบมเพิ่งเหมือนก้าวเข้ามาในการเป็น
อืม
T-pop อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อนี่ผมเพิ่ง debut T-pop เหรอเนี่ย
ใช่ใช่เรา
ได้
อ้าวเหรอ
เป็นศิลปินใหม่ T-pop นะคะ
ผม เป็นน้องใหม่เลยเหรอ
เออเป็นน้องใหม่ T-pop เราเป็นน้องใหม่ T-pop
เออ อันนั้น ก็ดีครับผม แต่ว่าไม่รู้สิ ผมว่าเดี๋ยวนี้มันโอเค T-pop K-pop ยังไงคือ ผมรู้สึกว่าแบบมันก็เป็นแค่music ครับผมคือทุกคนก็สามารถ enjoy กับดนตรีได้ มันไม่ได้เกี่ยวกับภาษาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คือ ผมก็happy นะที่แบบว่าเห็นแบบว่า international แฟนคลับที่เขาแบบว่าเขามาฟัง และเขาพยายามร้องตามภาษาไทยเนี่ย
อ่า
แล้วเขาก็ร้องกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมผมก็happy
ได้
ที่แบบว่าได้เห็นภาพนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
การร่วมงานกับศิลปินทั้งสามคนเป็นไงบ้างที่เลือกมาทั้งเจมส์ทั้งไทม์ไทยทั้งอิง
อืมครับผม เอาจริงๆก็ทุกคนชิลครับผม happy มากๆครับผมคือผมรู้สึกดีที่แบบว่าแบบเราเริ่มต้นด้วยที่แบบว่าแบบเออพี่ลองมาทำกันไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วทุกคนก็แบบว่าให้ความร่วมมือแบบมากๆจริงๆเลยครับผมผมก็ happy
เหตุผลที่เลือกสามคนนี้เพราะอะไรคะอย่างคนแรก
ผมรู้สึกว่า
ทำไทย
ทำไทยจริงๆ3คนเนี้ยเหตุผลอ่ะก็จะมีdetail ที่ต่างกันแต่ว่าผมรู้สึกว่าโอเค3คนมีเสน่ห์ที่ไม่เหมือนกันครับผมจะมีเป็นเสน่ห์เฉพาะตัวมาก
อ่า อืม
และผมชอบที่เขาเป็น artist จริงๆครับผมคือแต่ว่าสิ่งหลักของเขาเนี่ยก็คือการร้องการเต้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับผมผมรู้สึกว่าคือถ้าเกิดเราแต่งเพลงเองทำเพลงเองเราแบบว่าแบบกำกับมิวสิกวิดีโอเองอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันควรได้คนที่สามารถทำได้แบบเราเนี่ยมาร่วมงานกับเราครับผมผมก็เลยแบบคืออ่ะพูดง่ายๆผมอยากทำงานกับคนที่มีความสามารถแค่นั้นเลยครับ
อืม อืมแต่ทำไทยดูพิเศษนะคะเพราะเขาดูเป็นคนแรก
ดู เขากวนตีนครับ <laughs> แต่ผมรักเขามากนะ
อ่า
เออคือผมรู้สึกว่ามัน <laughs> ก็ประมาณนั้นก็อย่างที่ทุกคนรู้แหละครับผมมันก็อย่างนั้นจริงๆ
อ่า
ดูสนิทกันง่ายเนาะ
คือ รู้สึกเหมือนเป็นพี่น้องที่ห่างกันมานาน แล้วเพิ่งจะได้มาเจอกันประมาณนั้นนะครับผม
เออ
ก็เข้าขากันดี
ถามถึงเพลง title หน่อย Wondering ได้นิชามาเป็นนางเอก
Wondering
MV ด้วย
ครับผมจริง Wondering ก็ผมรู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่แบบว่าแสดงถึงความเป็นผมได้จริง
คอนเสิร์ตเลย
ๆแบบที่แบบผมไม่ต้องแต่งหน้าเยอะ แต่งตัวเยอะทำสีผมแบบสีขาวสีแดงอีกแล้วอะครับผมรอบนี้ผมอยากแบบว่าเป็นตัวเองจริงๆ ไม่อยากให้ทุกคนไปโฟกัสที่ผมใส่เสื้ออะไร ผมทำผมสีไหน ผมอยากให้ทุกคนโฟกัสที่ผมอย่างเดียวเลยจริงๆอะครับผมคือความเป็นผมจริงๆคือผมเอาทุกอย่างที่ผมรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ใช่ตอนนี้ครับ แต่ว่า <laughs> ทุก bling ทุกความเวอร์วังเนี่ยออกไปให้หมด
หมด
แล้วก็เป็นแค่เหมือนเป็นวัยรุ่นไทยคนหนึ่งจริง ๆ ที่ทุกคนสามารถแบบว่าเข้าถึงได้แล้วก็ relate ได้ครับผม แล้วก็จริงๆได้พี่นิชามาเนี่ยก็คือผมรู้สึกว่าเขาก็แบบว่าทำให้มิวสิกวิดีโอของผมเนี่ยมัน complete ขึ้นมากจริงๆครับผมแล้วก็
เมื่อกี้นี้นิชา แอบแซวว่ามีคนอยากสิงร่างเขาเต็มไปหมดเลย
โอ
เออสิงร่างนิ้ชากันทั้งประเทศเลยเนี่ย
เอออยากเป็นนิชา
อืม เออ
ยังไงล่ะ
สู้ๆนะครับพี่นิชา
โอ้
<laughs> ผมก็ไม่รู้จะยังไงเหมือนกัน
เอาอย่างนี้ ใจพวกพี่เตรียมใจยังไงก่อนดู MV
เตรียมใจไงก่อนดู
เออ
โพแม่โพแฟนอย่างเงี้ยต้องเตรียมใจอะไร
ว่าไง
โพแม่โพแฟน
อ่
เออทีมแฟนกับทีม
โพพี่สาว
า
แฟนกับทีมแม่เป็นยังไง
โอเคก็อยากจะบอกว่า ผมก็ลองอะไรใหม่ๆครับผมรู้สึกว่าก็หลายๆคนบอกอยากเห็นผมแสดงไม่ใช่หรอ
เออ
เออผมก็เริ่มจากอย่างนี้ก่อนแล้วถ้าทุกคนโอเคมันก็อาจจะ
โอเค
lead ไปถึงซีรีส์หรือว่าละครก็ได้ใครจะไปรู้ครับผม
เออ
อ่า
แต่ว่าก็ลองดูอันนี้ก่อนละกันครับผมแล้วก็ <sighs> จริงๆผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันนะครับผม
หัวใจหัวใจโพแม่โพแฟนจะแบบไอ้นี่ไหมคะ
ยังไง
ก็คิดแล้วกันครับว่าโอเคทุกคนเห็นผมตั้งแต่ผมอายุ17เนาะ อีก2ปีผม30แล้วนะครับ แล้วผมก็ไม่อยากหยุดอยู่กับที่ผมไม่อยากที่จะทำอะไรที่แบบว่า มันอยู่กับที่อ่ะผมรู้สึกว่าโอเคมันอาจจะมีหลายๆเสียงเนาะแต่ว่า
เออ
ทำไงได้อ่ะคือถ้าเกิดเราทำอะไรใหม่ๆมันก็จะมี คนที่โอเคกับคนที่ไม่โอเคคนไปคนเก่าไปคนใหม่มาอย่างเงี้ยครับผมซึ่ง ถ้ามันเป็นทางที่ผมเลือกแล้วผมก็รู้สึกว่า ก็อยากให้มันมองเป็นแค่งานศิลปะหนึ่งแล้วกัน
แสดงว่าอนุญาตให้กรีดได้เต็มที่
อนุญาตครับแต่ผมก็ไม่รู้เขาจะคิดไงผมไปบังคับเขาไม่ได้เนาะ
อ่ะแบบคอนเสิร์ตนิดนึง
อ่ะ
คอนเสิร์ตเลยเหรอ
คอนเสิร์ตเออคอนเสิร์ตเลย
เออถึงคอนเสิร์ตละ
โอเคได้ครับผม
ก็เนี่ย
ก็งานวัด
เราจะได้เห็นอะไร
ใหญ่ๆ
งานวัดเลยเหรอ
เยอะ
โอ้ คอนเสิร์ตเนี้ยก็มีหลายอย่างครับผมมีหลายอย่างเดี๋ยวผมบอกอีกทีได้ป่ะเดี๋ยวมันจะมีแถลงข่าวคอนเสิร์ตต่างหาก
อืม
spoil นิดนึง spoil นิดนึง spoil
spoil นิดนึง
สบายนิดนึง
นิดนึงเออ spoil นิดนึง guest ยังไงงานยังไงอ่ะ
อันนั้นไม่ใช่ spoil นี่เขาเรียกบอกเลยนะ <laughs> นิดนึงเหรอครับผมโอเครอบเนี้ย
อ่า
จะมี คนมา จะมีคนที่ยิ่งใหญ่
อ่า
มา
เฮ้ย
ตัดชุดให้ผมโชว์ครับผม
อ๋อ
เออ
โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะเลย
ก็เราดูว่าเป็นใคร
อุ้ยแปลว่าชุดคือในคอนเสิร์ตนี้คือแบบเออ
มันจะต้อง มันจะต้องแบบมีเยอะมากแน่นอนใช่ไหม
ไม่รู้ผมไม่บอกหรอก
แบบ งั้นฉะนั้นตอนนี้ขอคาถากดบัตรก่อน
คาถากดบัตร
เอาจะให้ได้ก่อน
โอ้ยพี่ยังไงอ่ะ
เออ
ก็คนที่ดูมิวสิกวิดีโอแล้วรอดก็ขอให้กดบัตรได้นะครับ
ถ้าดูแล้วมันจะไม่รอดเหรอ
ทำไม MV ถึงจะดูเราไม่รอด
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ผมไม่โอเค
แบม
ผมไม่เคยทำอะไรแบบนี้ผมเดาไม่ถูกจริงๆครับผมซึ่งผมให้คือทุกคนเนี่ย เป็นคน ประมวลแล้วกันครับว่า มิวสิกวิดีโอมันดีหรือไม่ดียังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผม
เออ ก็รอดูพร้อมกันใช่ไหมคะ
อีก15นาทีแล้วป่ะ
เออ
โอเคก็เดี๋ยวผมจะเปิดข้างในพร้อมกันเลย
โอเคครับ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆนะครับ
ขอบคุณค่ะพี่แบมขอบคุณค่ะ